คลิปนี้นะครับกำลังเป็นไวรัลเลยนะครับ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้แชทเนาะคุยกันเนาะเพื่อหาเพื่อนต่างประเทศ คนนี้เป็นเด็กจีนบอกว่า I'm from China นะ ผมเป็น Chinese นะ เป็นคนจีน อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้พอมาเจอก็บอกว่า I hope that ฉันหวังว่า bookshelf น่ะไอชั้นวางหนังสือน่ะจะ falls on you ตกใส่คุณ และฉันก็อยากให้คุณเนี่ย push เนาะช่วยไปผลักเนาะ bookshelf เนี่ยให้มันตกหล่นมาทับคุณได้ไหมและฉันก็หวังว่ามันจะตกมาทับคุณนะ ช่วยจำขึ้นไปหน่อยดิกระโดดหรือปีนขึ้นไปก็ได้ พยายามให้มันตกลงมาที เด็กช็อกไปเลยนะ เราก็เลยบอกว่า you lack of education คุณอะมัน lack of แปลว่าขาดขาด education คือการศึกษา ก็คือไม่มีการศึกษาเอาไว้ใช้ด่าคนอื่นได้นะ ผู้หญิงช็อกอีกแล้วเออเออ I what ฉันอะไรนะ เด็กก็เลย repeat นะ ทวนว่า you อะ lack of education ไม่มีการศึกษาไงนางก็แบบอืม yeah แล้วไงต่ออะไรเงี้ยเหมือนว่าอะไรนางไม่ได้ นางก็เลยบอกว่า at least อย่างน้อยอะฉันก็ไม่กินหมาจ้า แรงมากเนาะเด็กก็เลยช็อกอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่า I think you ate dog ความฉลาดของน้องคือน้องใช้คำว่า ate ที่แปลว่ากินเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ eat ate เนี่ยคือกินไปแล้วในอดีตแปลว่าคุณเพิ่งกินหมาไปนี่ เพราะหมาอยู่ในปากคุณไงล่ะ นางก็เลยบอกว่าเออคุณคิดว่าฉันกินหมาเหรอ ใช่ เพราะคุณอะ racist คุณมันเหยียดเชื้อชาติ race แปลว่าเชื้อชาติ คือเขาก็เถียงกันนะ ผู้หญิงก็บอกว่าแต่คนจีนน่ะกินหมากับแมวนะ เด็กบอกว่าไม่จริง ถ้าฉันกินหมา อเมริกันหรือชาวอเมริกาก็กินหมาเหมือนกันค่ะ เพราะเราเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันคนนี้เลยบอกว่า we are not the same เราไม่เหมือนกันจ้ะ เด็กก็เลยบอกว่า probably the same นะ อาจจะเหมือนกันนะ แต่ you are ugly แกมันน่าเกลียด ผู้หญิงก็เลยแบบฮะ แกว่าอะไรนะ แกมันน่าเกลียด เออฉันฉันน่าเกลียดเหรอ ผู้หญิงก็เลยช็อกไปเลย ไม่คิดว่าเด็กจะด่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบขี้เกียจเถียงด้วยละมั้งหรืออะไรเงี้ย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เม้นมาแชร์มาคุยกันหน่อยกับเรื่องราวประเด็น racist ถ้าทุกคนคิดว่าน้องคนจีนด่าแรงไปให้พิมพ์คำว่า harsh นะคะแปลว่าแรง แต่ถ้าเกิดคิดว่าอเมริกันสมควรแล้วให้พิมพ์คำว่า deserved นะฮะแปลว่าสมควรแล้วล่ะ